สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับช่อง TONE XD Channel วันนี้จะมารีวิวโรงเรียนเวทมนต์ของพี่แตงกวานะ นี่เลย ดูรอบๆกันก่อนนะ นี่เลย อันนี้นะพี่แตงกวาให้ยืมมารีวิว นี่เลย นี่เลย อันนี้นะเป็นสวนที่ดูโล่งๆไปสักหน่อยนะ แต่ก็คือ prop มันเต็มนั่นเองเลยนะ ไปดูทางด้านนั้นบ้างสิก็จะเป็นสวนเหมือนกัน แต่จะเป็นเหมือนสวนดอกกุหลาบนี่เลยเราไปดูในห้องตรงนี้กันเลย นี่เลยนะ ตรงนี้เหมือนกับเป็นห้องรับรองนักเรียนนะไปดูห้องตรงนั้นบ้างสิ ห้องตรงนี้เหมือนเป็นห้องปกครองเลย ไปดูตรงนั้นดีกว่านะ นี่เลยจะมีเหมือนโถไฟด้วยนะโถ อันนี้เป็นเหมือนห้องรับประทานอาหาร ส่วนตรงนี้เหมือนเป็นห้องสมุดเลย เดี๋ยวไปดูตรงชั้นลอยตรงนั้นดีกว่า นี่เลยไปเลยนี่เลยนะให้นั่งอ่านหนังสือชิวๆได้เลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันเลยนะ เดี๋ยวมาดูห้องตรงนี้แป๊บนึง ตรงนี้เหมือนกับเป็นห้องน้ำนะ ขึ้นไปดูข้างบนกันเลย นี่เลยนะ อันนี้มันเป็นห้องเรียนนะ ที่จริงก็คือมันจะมีกำแพงนะ แต่ก็คือเพราะมันเต็มนั่นเอง ตรงนี้เหมือนเป็นดาดฟ้าระเบียงนะ นี่เลย อันตรงนั้นก็คือหอนอนนะ นี่เลย มีแยกชายหญิงด้วย เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันเลยดีกว่านะ นี่เลยนะ เราก็จะขี่ไม้กวาดขึ้นไปดูข้างบนกันเลย นี่เลยนะ จะเป็นเหมือนหอคอยอย่างนี้เลย นี่เลย อันนี้ก็คือจะปรับเวลาให้มันเป็นแบบตอนเย็นๆด้วยนะ นี่เลยจะปรับเวลาให้เป็นตอนเย็นๆนะ มันจะได้สวยๆเข้ากับแม่มด นี่เลยก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆอะไรไปนะ นี่เลยก็ค่อยๆปรับไปนะ เลยได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ให้ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ